โอ้ยแม่ก่อนเถอะ
<laughs> ดูครับ
เอออย่าทำกัน
<laughs> กลับมาจากตลาดนัด มารอแล้วครับ
คน
<laughs> อย่าไปทำกันลูกอย่าไปทำกันมานี่มานี่มาให้แม่เปิดบ้านก่อน เออให้แม่เปิดบ้านก่อนลูกเออแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเด็ก เปิดบ้านก่อนนะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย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 ใครเนี่ยเยอะแยะเลยเนี่ย ใครเนี่ยเยอะแยะเลยเนี่ย ฮะ เฮ้ย อย่าเข้าไปลูกอย่าเข้าไปมามาเดี๋ยวพี่กัดด้านเรา มานี่ลูกมานี่ออกมาออกมาอย่าไปทำน้องนะอย่า อย่าไปทำกันลูก เฮ้ยตาลตาลก็มานี่อีกตัวหนึ่ง ตาล ไหนลูก มาจากไหนหนูไปไหนมา ฮะหนูไปอยู่ไหนมาไม่ค่อยเห็นเลย อยู่ไหนมาลูก อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้ไปไปไป อย่ามาใกล้กันหน่อยไปเดี๋ยว ไปเข้าไปกันเข้าไปลูก วุ่นวายครับทั้งหมาทั้งแมว หนูไปไหนมาลูกไม่เคยเห็นหนูเลย ฮะหนูไปอยู่ไหนมา เข้าไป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 ลูกไปเดี๋ยวกัดกันเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขาจะกัดกันลูก รอกินแล้วครับผม รอแม่เขามาให้กิน ดูสิน่ะเข้ามากินในบ้านเขาเลยเนี่ย ไม่เอาไม่เอาอย่าไปแย่งกันลูกอย่าไปแย่งกันเดี๋ยวพ่อให้กิน เดี๋ยวกัดกันอีก
เอาปะปะ
ไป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 อยู่ไปเดี๋ยวแม่ทำให้ข้างนอกไป ไปไปไปอยู่ข้างนอก
เอาอาหารเปียกหนูวะ โอ้ย อย่าทำกัน
<laughs>
ตีแล้วนะ
ไปไปให้แม่ให้กิน
เออ
ไปเดินออกไป แม่แม่ <laughs> ชอบแกล้งกันครับ
ด้วยกัน
มาด้วยกันนั่นแหละครับ มาขอกินทั้งคู่นั่นแหละ เดี๋ยวแม่เทให้ อู้แม่เทอาหารให้กินอาหารอะไรเนาะ นู่นอาหารเปียกก็มีด้วยอ๋อ เทเร็วเลยแม่หิวแล้ว <laughs> นั่นอีกตัวหนึ่ง <laughs> น้องตา น้องกัด ไม่ได้กลัวหมาเลย รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงลูกมานี่มานี่มานี่ <laughs> มาลูกมามานี่ โอ้อร่อยใหญ่เลย แหมอย่ามาแย่งกันลูก เอามานี่ของหนูมานี่นี่ของหนูก็มีนี่ กินเยอะลูกไม่พอเดี๋ยวพ่อให้อีก มาขอกินทุกวันเลยเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยแมวใครไม่รู้เนี่ย แมวใครเนาะเจ้าของปล่อยมา